Apple จดทะเบียน MagSafe Charger รุ่นใหม่กับทาง เอฟ ซี ซี พร้อมทดสอบกับ iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น ประสิทธิภาพของชิป เอ สิบห้า ใน iPhone 13 ยังคงเหนือสมาร์ทโฟนของ Android Apple Watch Series เจ็ด จะเปิดตัวพร้อม iPhone 13 แต่ในช่วงแรกของการขายจะมีจำนวนจำกัด ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple จดทะเบียน MagSafe Charger รุ่นใหม่กับทาง เอฟ ซี ซี พร้อมทดสอบกับ iPhone 13 Series ทั้ง สี่ รุ่น Apple ถูกพบว่ามีการส่งอุปกรณ์ชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็ก MagSafe Charger รุ่นปรับปรุงใหม่ไปให้กับทาง เอฟ ซี ซี ทดสอบตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา โดย MagSafe Charger รุ่นใหม่ใช้รหัสรุ่น เอ สองห้าสี่แปด ขณะที่ MagSafe Charger รุ่นปัจจุบันใช้รหัส เอ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ข้อมูลจาก เอฟ ซี ซี ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสเปค แต่มีความน่าสนใจที่ เอฟ ซี ซี ได้ทำการทดสอบ MagSafe Charger รุ่นใหม่กับ iPhone ถึง แปด รุ่น ซึ่งมี สี่ รุ่นที่เป็น iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro และ iPhone สิบสอง Pro Max แต่อีก สี่ รุ่นไม่ปรากฏชื่อ ซึ่งเป็นไปได้ที่ เอฟ ซี ซี กำลังทดสอบ MagSafe รุ่นใหม่กับ iPhone 13 Series ที่มีข่าวว่าจะออกมา สี่ รุ่นแบบเดียวกับ iPhone สิบสอง Series ทั้งนี้ iPhone 13 Series เคยถูกอ้างว่าจะได้รับการปรับปรุงแม่เหล็ก MagSafe ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นในแง่ของการยึดติดกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ แต่ยังไม่มีรายงานว่า MagSafe Charger รุ่นใหม่จะได้รับการปรับปรุงในด้านใดบ้าง แต่หวังว่าจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้ iPhone ได้เร็วมากกว่า จากปัจจุบันที่รองรับสูงสุด สิบห้า วัตต์ คาดว่า Apple จะเปิดตัว MagSafe Charger รุ่นใหม่พร้อมกับ iPhone 13 Series ในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ที่มา MacRumors ประสิทธิภาพของชิป เอ สิบห้า ใน iPhone 13 ยังคงเหนือสมาร์ทโฟนของ Android ถึงแม้ Apple ยังไม่ได้เปิดตัว iPhone 13 Series อย่างเป็นทางการ แต่ก็คาดว่าจะมาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ เอ สิบห้า Bionic ซึ่งแน่นอนว่าจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าชิป เอ สิบสี่ Bionic ในปัจจุบัน และนั่นหมายถึงยังคงเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Android อ้างอิงจากผลการทดสอบประสิทธิภาพจากแอปพลิเคชัน จี เอฟ เอ็กซ์ Bench ผลทดสอบประสิทธิภาพ จี พี ยู ของชิป เอ สิบห้า ด้วย Manhattan สามจุดหนึ่ง สามารถเข้าถึง frame rate หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เอฟ พี เอส จากการทดสอบครั้งแรก และหลังจากนั้นสามารถทำได้ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส ผลการทดสอบประสิทธิภาพ จี พี ยู แสดงให้เห็นว่าชิป เอ สิบห้า ของ Apple จำเป็นต้องเค้นความเร็วเมื่อเวลาผ่านไปทำให้ความเร็วลดลง แต่ยังมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่ง ทั้งนี้ iPhone สิบสอง ที่ใช้ชิป เอ สิบสี่ Bionic มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด เอฟ พี เอส จากการทดสอบ จี พี ยู ด้วย Manhattan สามจุดหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าชิป เอ สิบห้า มีประสิทธิภาพ จี พี ยู เร็วขึ้น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 13 Series ในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ก่อนจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ที่มา Apple Insider Apple Watch Series เจ็ด จะเปิดตัวพร้อม iPhone 13 แต่ในช่วงแรกของการขายจะมีจำนวนจำกัด มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า Apple Watch Series เจ็ด จะได้รับการเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 13 ถึงแม้จะประสบปัญหาในการผลิต ซึ่งส่งผลให้ช่วงแรกของการวางจำหน่ายจะมีจำนวนจำกัดอย่างมาก แหล่งข่าวมั่นใจว่า Apple Watch Series เจ็ด จะเปิดตัวพร้อม iPhone 13 ภายในเดือนกันยายนนี้ แต่เนื่องจากกำลังประสบปัญหาในการผลิตทำให้ Apple มีทางเลือกอยู่ สาม ทางในการจัดการ ได้แก่เลื่อนแผนการเปิดตัวออกไป จนกว่าปัญหาการผลิตจะได้รับการแก้ไข เปิดตัวตามแผนการเดิม แต่สินค้าที่วางจำหน่ายจะมีจำนวนจำกัด หรือเปิดตัวตามกำหนดเดิม แต่การวางจำหน่ายจะล่าช้าออกไป อย่างไรก็ตาม มาร์ก กอร์แมนเชื่อว่า Apple เลือกที่จะเปิดตัว Apple Watch Series เจ็ด ตามปกติในเดือนกันยายน โดยมีบางรุ่นที่อาจจะพบปัญหาความล่าช้าในการจัดส่ง และมีจำนวนจำกัด คาดว่า Apple Watch Series เจ็ด จะมาพร้อมดีไซน์ใหม่ขอบแบนราบ มีให้เลือก สอง ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ได้รับหน้าปัดนาฬิกาแบบใหม่ ซึ่งใช้ประโยชน์จากจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้น แต่ไม่ควรคาดหวังว่าจะได้รับเซ็นเซอร์ใหม่สำหรับติดตามสุขภาพ ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac จาก Wallpaper Mac โอ เอส X สำหรับ iPhone iPad หรือ Mac ความละเอียดสูงสุด หก เค รองรับขอบเขตสีกว้าง พี สาม นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และฟาเอล คอนเดได้ remaster Wallpaper ของระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส X อย่างสวยงาม ด้วยความละเอียด หก เค และยังสนับสนุนขอบเขตสีกว้าง พี สาม ประกอบด้วย Wallpaper Aurora จาก Leopard และ Snow Leopard อีกภาพเป็น Wallpaper Galaxy จาก Mountain Lion และฟาเอล คอนเดอธิบายว่ารูปภาพ Wallpaper Mac โอ เอส X ที่เขาได้ remaster มีการใช้ Machine Learning มาช่วย Upscale เพื่อให้รองรับขอบเขตสีกว้าง พี สาม และขจัดจุดรบกวนหรือ Noise จากนั้นจะปรับแต่งรูปภาพด้วยตนเอง เท่าที่จำต้นฉบับได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็พยายามทำออกมาอย่างสุดความสามารถ นอกจากความละเอียด หก เค ยังมีความละเอียดที่เหมาะสมสำหรับ iPhone และ iPad ด้วย สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ รัฐบาลเยอรมันต้องการให้ Apple สนับสนุนการอัปเดตและซ่อมแซม iPhone เป็นเวลา เจ็ด ปี กระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีส่งข้อเสนอด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมฉบับใหม่ไปยังสหภาพยุโรป โดยมีข้อเรียกร้องให้ Apple ควรมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ด้านความปลอดภัย และสนับสนุนอะไหล่สำหรับ iPhone เป็นเวลาอย่างน้อย เจ็ด ปี และต้องจัดหาอะไหล่ในราคาที่เป็นธรรม ข้อเรียกร้องของรัฐบาลเยอรมนีก้าวไปใกล้กว่าข้อเสนอของคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรป ซึ่งเคยเรียกร้องให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอย่าง Apple และ Google ควรสนับสนุนการอัปเดตและซ่อมแซมสมาร์ทโฟนเป็นเวลา ห้า ปี ขณะที่อะไหล่แท็บเล็ตควรมีให้บริการเป็นเวลา หก ปี สมาคมอุตสาหกรรมดิจิทัลยุโรป ซึ่งเป็นตัวแทนของ Apple Samsung และ Huawei มองว่าข้อเสนอดังกล่าวอยู่ไกลจากความเป็นไปได้ โดยเสนอให้ผู้ผลิตอัปเดตซอฟต์แวร์ด้านความปลอดภัยเป็นเวลา สาม ปี และอัปเดตเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานเป็นเวลา สอง ปี ด้านการซ่อมแซมดิจิทัลยุโรปเห็นว่าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนควรจัดหาให้เฉพาะจอแสดงผลและแบตเตอรี่เท่านั้น ชิ้นส่วนอื่นๆ อย่างกล้อง ไมโครโฟน ลำโพง และคอนเนคเตอร์ แทบไม่ต้องเปลี่ยน แม้ว่าทางสหภาพยุโรปจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนจะต้องดำเนินการอย่างไร และบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่สามารถเลือกได้ว่าจะปฏิบัติตามหรือไม่ แต่ Apple ได้ขยายอายุการใช้งาน iPhone ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างเช่น iPhone หก เอส ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบห้า ยังคงได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่จนถึงปัจจุบัน และในงานประชุม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ครั้งล่าสุดก็ยืนยันว่า iPhone ที่ทำงานบน iOS สิบสี่ ยังคงได้รับการอัปเดต patch ความปลอดภัย ส่วนเรื่องอะไหล่ในสหรัฐอเมริกา Apple จะยอมรับนโยบายสิทธิ์ในการซ่อมแซม อย่างไรก็ตามในเรื่องของสิทธิ์ในการซ่อม โจแอนนา สเติร์น จาก Wall Street Journal เคยรายงานว่าผู้ใช้งาน Apple จะยินดีมากกว่าในการนำ Mac เครื่องเก่าที่มีปัญหาไปซ่อมแซมกับร้านทั่วไปที่เป็นอิสระ เนื่องจากคิดค่าใช้จ่ายน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง เมื่อเทียบกับการไปรับบริการจาก Apple ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ